I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี โหดตัวเยอะ skin แน่น นี่เลยครับ เพจ King RoV Store เพจรับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ราคาถูกเครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลย มี ไอ ดี เกม RoV ให้เลือกมากมาย ราคาถูกเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ทอนกันนะครับทุกคน ทอนในเกมเนี่ยเจอตัวล้วงถึง ห้า ตัวเลยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสู้กับเวลาเจอตัวล้วงนะครับ ฟาร์มยังไงให้มันรวยนะครับ แล้วก็ตายยังไงให้มันมีประโยชน์นะครับผม คือยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วนะครับ เจอตัวล้วงถึง ห้า ตัวนะ แต่ว่าตายแล้วมันต้องมีประโยชน์ให้กับทีมนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดไปในตัวเกมเนาะ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นรูน Rampage นะครับ ผมคิดว่าทอนในรูน Rampage เนี่ยค่อนข้างดีนะครับในช่วง late game นะ แต่ต้นเกมเนี่ยคิจะน้อยนะครับ คิไม่ค่อยบ่อยนะครับ ต้องได้ถึงดาบคิทลิสติงเนี่ยก็จะเริ่มเก่งแล้วนะครับสำหรับรูนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำทางการเล่นทอน carry ใน patch ล่าสุดนี้นะครับสำหรับเกมนี้คือเราเจอตัวโถมถึง ห้า ตัวเลยนะครับไฮยาเตะ ลิกเตอร์ ซาต้า อัลเลน เพนนะครับ ห้า ตัวนี้สามารถโถมแต่เราได้หมดเกมนี้ซึ่งผมเล่นยากมากๆนะครับ แล้วก็เกมนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องตายเยอะนะครับผมแต่จะพยายามเล่นออกมาให้ดีที่สุด จะพยายามโฟกัสไปที่การฟาร์มก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมจะไม่บวกเยอะนะครับ แต่ถ้าแบบเพื่อนมาเล่นกับผมเพื่อนมาพาผมเล่นล็อกซี่มาจับหรืออ่าโรลิออนมายกได้ อันนี้คือผมก็จะเล่นนะครับ แต่แต่ถ้าไม่มีคนเล่นอ่ะก็จะโฟกัสไปที่การฟาร์มก่อนนะครับ แล้วก็หนีฟาร์มนะครับ อย่าพยายามเดินลัดแม่น้ำเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี roam มาเดินด้วยเนี่ย คือการลัดแม่น้ำเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ลิกเตอร์เขา low นะครับเขาบวกกันตรงกลางลิกเตอร์ low น่าจะกลับบ้านนะครับ wave กลางเนี่ยผมน่าจะเคลียร์ได้นะ เพราะว่าดูจากตอนแรกเราดูอย่าง minimap ว่าลิกเตอร์ low นะครับโดนไล่ออกไปนะครับผม wave กลางเราก็จะมาเคลียร์แทน mage นะครับยิงไปครับผม ยุ่งแล้วทุกคนมันยังอยู่ไอ้ลิกเตอร์ตัวนี้เลือดน้อยแล้วไม่กลับบ้านนะแลกไปนะครับผมคือผมไม่คิดว่าเขาจะวนกลับมาอีกนะ จริงๆคือมันมันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้ลิกเตอร์วนกลับมาวะทุกคนลิกเตอร์เนี่ยเลือดแบบปิ่มมากนะเลือดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะที่ผมเลื่อนไปดูตอนแรกอะผมก็คิดว่ามันปลอดภัยแล้วนะครับแต่เขาก็ยังอยู่นะครับผม จังหวะนี้คือเราเดินลงไปล่างเราไม่ทัน wave แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินมารับ wave กลางเลยนะครับผมมารับกับ mage ไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราเดินไปไม่ทัน wave เราก็เดินไปเลนที่มันมี wave นะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะฟรี wave เป็นหนึ่ง wave นะครับจะทำให้เราจนนะครับผมอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่ต้องโฟกัสนะครับผมโอ้โหมันโฟกัสผมจัดเลยว่ะไอลิกเตอร์ตัวเนี้ยถ้าเกิดมันเวลสี่เนี่ยยังไงผมก็โดนโซโล่ฆ่าถ้าเกิดผมไม่มี flicker นะครับเพนเฮ้ยเพนมันโดดใส่ผมว่ะ ulti โอ้โดนเพนใบไม่งั้นผม double kill นะช็อตเนี้ยแต่แบบเพนมันใบ้ว่ะทุกคนเปิดเกมมาไม่ค่อยสวยอะทุกคน คือฝั่งเขาเนี่ยคือต้นเกมต้นเกมถึงสามตัวเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมลองยิงเช็คไปนะครับ เผื่อแบบไฮยาเตะมาแอบวาร์ปอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวเขาเนี่ยมีเพน มีซาต้า มีลิกเตอร์สามตัวนี้คือต้นเกมสามารถโซโล่ฆ่าผมได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ในช่วงเวลนี้เลยนะ ก็สามารถโซโล่ฆ่าผมได้แล้วนะครับ ก็ต้องระวังมากๆ ซาต้าบินเข้ามาเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ ลิกเตอร์งัดได้นี่ยังไงก็ไม่รอด เพนวิญญาณเข้ามาฟันผมได้เนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ โอเค เราก็โฟกัสฟาร์มไปก่อนนะครับผม ผมจะพยายามอย่างที่บอกนะครับ จะไม่บวกเยอะจะฟาร์มไปก่อนว่ามีตัวเล็กเนี่ยก็จะฟาร์มนะครับ เดี๋ยวป่าก็จะเดินมานะครับ ป่าไม่เดินมาผมยิงทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าป่าฟาร์ม red นะครับผม ขอโทษด้วยนะเพื่อน เพราะเราต้องการหาเงินเนี่ยเดินแท็กป่านิดนึงด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้เงินเราก็หนึ่งอยู่นะ เงินโดยรวมนะครับผม โอเค เราก็เดินกลับล่างนะครับ น่าจะไม่มีคนดักนะครับผมฟิลตี dark นะครับ เราช่วยตีนะครับผม มีเพนเดินมานะอาเลนอยู่บนนะครับลิกเตอร์เดินมาปิดแล้วนะครับ จังหวะนี้น่าจะต้องถอยแล้วนะทุกคน ยิง โอ้โห เพื่อนเราเล่นหมดทุกคน ยุ่งและซาต้าบินโถม โอ้โห กดตัวแข็งไม่ติดด้วย น่าจะหมดตี้นะครับตรงนี้ <laughs> damage ฝั่งตรงข้ามคือล้นจัดเลยนะทุกคน ต้องฟาร์มอย่างเดียวแล้วนะ สู้ไม่ได้ละ อย่างนี้คือผมน่าจะต้องไม่สู้แล้วอะถ้าเพื่อนสู้ผมก็น่าจะต้องปล่อยเพราะว่า damage ผมมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันไม่ได้หวังผลได้ขนาดนั้นอะทุกคน คือมันคือมันยิงได้ยิงได้ประมาณสองนัดสามนัดอะเราต้องออกอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมโชว์ตัวนานๆเนี่ย ผมก็จะโดนฝั่งตรงข้ามโฟกัสนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ที่เขาจะไม่ปล่อยให้ carry ได้ยิงฟรีนะครับผม ซึ่งผมเป็น carry นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ยิงฟรีค่อนข้างน้อยนะครับผม ฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อนนะครับ หาเงินตรงไหนได้หาไปก่อนนะครับผม ซาต้า โอเค นึกว่าซาต้าจะแย่งได้นะครับ เราเป็น carry นะครับ carry คือความหวังของทีมนะครับ พยายามไม่ตายได้ก็ดีนะครับผม แต่ถ้าตายได้เนี่ยก็ตายแบบ ตายแบบจังหวะที่มันไม่แหลม จังหวะที่มันไม่ไปสดแล้วตายอ่ะทุกคน คือเกมมันไม่ได้เกมนำอ่ะ เข้าใจปะเนี่ยเกมนี้คือ เอาผมยิงอ่ะ ผมยิงอ่ะ ลากมาได้ไหม เอาลากได้ด้วยทุกคน ยิงดิครับผม ยิงดิครับผม จังหวะเมื่อกี้นี้ไฮยาเตะยืนคนเดียวนะครับ แล้วผมเห็นแป๊บหนึ่งนะครับผม เพนเอาเพื่อนเราไปแล้วว่ะ โอ้โห นึกว่าจะเอาเพื่อนไปด้วยนะ คือผมเห็นล็อกซี่นะครับ เขาเดินอ้อมมาแล้วนะ ผมก็เลยยิง stun เปิดให้นะครับผม ผมไม่เล่นนะช็อตเนี้ย ผมยังต้องกลัวซาต้าอีกนะครับ แต่ช็อตนี้เพนถอยนะครับ แปลว่าซาต้าไม่มานะครับ ซาต้าอยู่กลางนะครับผม โอเค เห็นปะเราก็พยายามอ่าน map ดีๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้อ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคน คือถ้าเราเห็นตัวไหนไม่โผล่แล้วเขากล้าเล่นแปลว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเยอะนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยเพนถอยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามก็มีแค่สองนะครับผม ulti ไปนะครับ เพื่อตัดเลือดนะครับผม แล้วน่าจะต้องถอย เพนมันต้องผมต้อง flicker เพนมันโดดเข้ามานะครับเฮ้ยโรเลออนสวยนะช็อตนี้ ค่อยๆเล่นได้เนี่ย แล้วเรามีล็อกซี่มาเติมด้วยนะครับ สับกระสุนไป ยิง ยิง ม่วงสองเหลืองหนึ่งเราต้องกดแข็งนะครับ ไม่งั้นด้อง ออกมาแล้วยิง ออกมาแล้วยิง โอเค double kill ช็อตนี้ก็ถือว่าฟื้นอยู่นะทุกคน แล้วเราได้ป้อมด้วยนะ โอ้โห timing โคตรดีเราได้ป้อมเสร็จนะ เดี๋ยวมีมังกรเล็กกำลังจะเกิดนะครับผม โอเค สวยเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้เงินเยอะนะ ผมได้ค่ามาสองตัวนะครับ เงินเด้งน่าจะประมาณห้าร้อยหกร้อยได้นะครับผม เรารออันเลนโผล่นะครับ อันเลนยังไม่โผล่นะ โอเค อันเลนโผล่กลาง ผม ผมออกยิงนะ เพราะว่าอันเลนสามารถฆ่าผมได้นะ ต่อให้ผมจะเลือดเต็มอ่ะ อันเลนก็สามารถฆ่าผมได้ อันเลนเนี่ยมันมีแค่ดาบคีชิ้นเดียวมาสามารถฆ่า carry ได้แล้วนะครับ อ้าว มีเพื่อนลากมาก็สวยดีครับผม เอ้ย มีซาต้านะ ซาต้าบินไปแล้วนะครับผม ผมดูจาก minimap ว่าตัวเขาเคลื่อนนะ แสดงว่าไม่มีบินเรียบร้อยครับผมเก็บไป ใช้ minimap ให้เป็นประโยชน์นะครับ กระโดดเข้าไปต่อหนึ่งทีนะครับ น่าจะไม่ได้ป้อมหรือเปล่าหรือว่าจะได้ เพื่อนเราจะกดดันได้ไหม ผมยิง เฮ้ย ทำไมผมไม่เห็นวงเพนวะทุกคน ไม่เห็นวง ulti เพนนะ โคตรจะเนียนเนี่ย เพน skin เนี่ยมัน ulti เนียนมาก จังหวะนี้น่าจะยิงมังกรใหญ่ฟรีได้นะครับ โอเค อันเลนเดินมาแล้วนะ โอ้แต่ว่าผมยิงแรงอยู่อะแล้วเพื่อนกักไว้ให้ด้วยอะวัดใจเล่นได้นะครับ เพราะว่าเพนเขาอยู่ล่างนะ ซาต้าไม่เดินมานะครับ ก็จะมีแค่อันเลนกับไฮเตะนะครับ ที่เราเห็นล่าสุดนะ ก็เดี๋ยว ulti ลัดนะครับผม โป้งไป เขาเราโดดหลบนะครับ เอาไปสวยดิ เอ้ย ผมจะเปลี่ยนกระสุนแต่ flicker เฉย เนี่ย <laughs> ผมจะลากกระสุนนะเว้ยทุกคน ผมจะลากเป็นกระสุนม่วงนะเมื่อกี้นะ แต่แบบมันไป flicker ว่ะ ผมผมเป็นโคตรบ่อยนะ จังหวะลากกระสุนนะเพราะว่าตอนแรกผมใช้เหลืองสามเมตรเพื่อจะยิงให้มัน stun ไง แล้วก็เปลี่ยนเป็นม่วงนะครับ ยิงกันโอ้โหสเปซเข้าไปสเปซเข้าไป โอ้โหมาดิ มาดิครับอื้อหือหมดป่ะเพื่อน สวยไหมได้ไหมเพื่อนเออมาดิ ซาต้าไม่เห็นนะครับผมเพื่อนเราลากมา ระวังเขาโดด อันติโอเคต้องถอยแล้วนะจริงๆเพราะว่าซาต้าเพนอยู่แถวนี้นะครับผม กระสุนที่ผมจะแนะนำเวลายิงไฟหนักๆแป๊บหนึ่งนะครับผมขอบวกแป๊บมาดิบินไม่ขึ้นก็ล่วงไปดิครับ ผมว่าตอนนี้น่าจะพูดถึงแล้วกระสุนยากหน่อยนะครับเพราะว่าน่าจะมีบวกผมติ๊กเอา dark แต่ว่าเพื่อนเลี้ยวช่วยดีไหมเนี่ยโอเคช่วยก็ได้นะครับ อ๋อผมผมตายแน่นอนผมตายแน่นอนเรียบผมว่าแล้วจะเอา dark อยู่แล้วทุกคนไม่น่าตามเพื่อนเลยวะเรียบร้อยหมดอืม ล็อกซี่นะครับ ลากมาได้นะ ulti ไกลๆดีกว่าโอเค ยิงไปยิงไป สังเกตกระสุนผมไหมถ้าเกิดเป็นเป้าเดียวผมจะใช้ม่วงสองเหลืองหนึ่งนะครับหรือไม่อยากจะ stun นานๆผมจะใช้เหลืองสามเลยนะครับแล้วผมก็ค่อยสับกลับมาเป็น ม่วงสองเหลืองหนึ่งนะครับผมเพื่อจะให้มัน damage ด้วย slow ด้วยนะครับแต่จะยิงนัดแรกให้มันติด stun นานๆนะครับถ้าเกิดจะเอาแบบจะเอาซีซีหนาๆช่วยเพื่อนนะครับผม ก็จะใช้เป็นเหลืองสามลูกเลยนะครับแล้วก็สับม่วงนะครับก็ต้องมือเร็วๆหน่อยนะครับผมแต่ถ้า teamfight เนี่ย teamfight เนี่ยแบบถ้าเกิดตัวอยู่เยอะๆเนี่ยผมแนะนำนะครับแต่ stun ไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามอยู่เยอะเนี่ยเป็นฟ้าสามก็ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นฟ้าสามม่วงหนึ่งอันนี้ก็จะแรงนะครับผม ฟ้าสามไม่ใช่สิฟ้าสองม่วงหนึ่งจะใส่สามได้ไงมันมีแค่สามลูก <laughs> ไปแล้วเลี้ยวตะ <laughs> ก็คือ อ่ะ teamfight นะครับใช้ฟ้าสามหรือไม่ก็ฟ้าสองม่วงหนึ่งถ้าอยากแรงนะครับเกม gank ใช้เหลืองสามนะครับแล้วก็ค่อยสับมาเป็นม่วงสองเหลืองหนึ่งนะครับผมหรือแบบยืนคนเดียวถ้าเราคิดว่าเราฆ่าได้ก็ม่วงสองเหลืองหนึ่งไปเลยนะครับ เหลืองสามเนี่ยในกรณีที่เราอยากได้ซีซีนานๆนะครับผมอยากอยู่ซีซีให้เพื่อนนะ ช็อตนี้ผมก็จะเป็น ฟ้าสองม่วงหนึ่งนะครับยิงเอา damage ด้วย แอล อี ด้วยนะครับอุ้ยนัดเดียวแตกนะครับผมสไลด์โป้งหายหมดเฮ้ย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 จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยหมดนะหมดนะหมดนะเมื่อกี้นี่เห็นปะ นัดเดียวอ่ะนัดเดียวแบบระเบิดเลยตรงนั้นอ่ะ <laughs> เลียวตะโป <laughs> ไม่ใช่นะ เอิ่มเลยเรียกว่าบอกเอิ่ม <laughs> เกมนี้นี่ผมก็กดมากับล็อกซี่แล้วก็ Wonder Woman นะครับกูมองไม่ทันจริง <laughs> จริงเราก็มองไม่ทันจริงๆเพื่อนเลยแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากมันแบบมันมันแบบตุ้ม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 หายหมดเลยอะอย่างงี้นะมันไวมากมึง โคตรจะแรงฟ้าสองม่วงหนึ่งนะ ยิงคีปนะครับผม เขากำลังจะเกิดนะเราไม่น่าจะจบได้นะครับผมถอยก่อน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโยนเอาซะเปล่านะครับ จากช็อตที่มันเหมือนจะพลิกเกมนะตึงมาทั้งเกมนะครับผม fight เดียวเนี่ยพลิกเกมเลยนะ คือ ได้กลางได้บนนะครับผม ถ้าดันทางเดียวจบละ เหรออันนี้เอาชัวร์ไงเอาชัวร์ก็คือสองทางนะครับ บางทีทางเดียวมันอาจจะเป็นการวัดใจไงแต่ถ้าแบบเอาชัวร์ก็ได้สองทางนะครับก็เดี๋ยวค่อย หาจังหวะจบนะครับผมถ้าเล่นดีๆนะมันก็จบได้นะครับ ผมจะแบบโชว์ตัวช้าหน่อยอ่ะจะออกไปยิงช้าหน่อยอ่ะแบบพอตรงข้ามโผล่สักสองสามตัวเงี้ยเราค่อยออกไปยิงก็ได้นะครับผม ลิกเตอร์อยู่พุ่มขวานี้นะครับแล้วก็มีซาต้าด้วยอยู่พุ่มซ้ายปะ ได้ไงเราดูจาก minimap นะครับผม พยายามดู minimap อยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้องระวังตัวเองนะครับเห็นว่าผมไม่ยืนเอาหน้าไปเลยนะผมยืนแบบแถวสองแถวสามเลยนะครับผมแบบ ยืนแบบ safe สุดๆน่ะ คือแบบยังไงเขาก็ออกไปล้วงตัวอื่นก่อนอะแล้วค่อยให้มาถึงผมอะอย่างน้อยมาถึงผมสักตัวสองตัวเนี่ยมันยังพอรับมือได้ไง แต่ถ้ามาถึงผมเยอะๆเนี่ยมันรับมือไม่ไหวนะครับ เราน่าจะได้ป้อมล่างกันเนี่ยเพราะว่าเขาโผล่ล่างสี่ตัวเลยอะถ้าดูถ้าเราดูจาก minimap อะ เนี่ยเราได้สามทางแบบฟรีๆเลยนะครับ ถือว่าวันเดอร์ไปทำ space ได้ดีนะครับผม ถอยก็ได้นะจริงๆจริงๆต้องต้องถอยนะช็อตเนี้ย เล่นไม่ได้นะครับ เราถอยเลยดีกว่านะครับเรามาคุม dark ดีกว่านะครับผม เสีย dark ตัวนี้ไปอาจจะพลิกเกมได้นะ เฮ้ยซิล โอเคซิลรอดนะแต่ว่าล็อกซี่ไม่รอดนะครับผมเข้าไปช่วยเพื่อน ซิลนายจะโชว์ปาฏิหาริย์เหรอเพื่อน เอาว่ะซิลมันเอาซิลมันโชว์ปาฏิหาริย์มาหนึ่งทีอยู่ทุกคนยังไงดีวะในช็อตเนี้ย เริ่มทำตัวไม่ถูกนะครับจะช่วยดีไหม กดไฮยาเตะลงไปก่อนแล้วกัน ยิง flicker ยิงโอ้โหมันทำทุกอย่างเพื่อหนีผมว่ะ คอซิลก็ไม่รอดทุกคนแต่ผมเก็บไฮยาเตะไม่ได้ด้วยอะ ใช้ทั้ง flicker อะไรแล้วนะเพื่อนมันเก็บไม่ได้จริงว่ะ เขาก็มีเหมือนกันอะ ผมต้องยืนแบบไกลๆหน่อยเดี๋ยวเอาเลสหน่อยละกันนะครับผม จะได้แบบยิง slow นะครับ โคตรตึงเลยทุกคนเกมเนี้ย แบบได้สามทางแต่ก็ยังตึงอยู่นะครับตึงตรงเขาแบบล้วงผมเยอะอะตัวล้วงมันเยอะอะทุกคนมันเล่นยาก เนี่ยอันเลนโผล่ตัวเดียวผมยังไม่ออกไปยิงเลยเห็นปะลิกเตอร์มาแล้วเห็นปะเห็นปะไอ้หนุ่มคนนี้แอบแอบซอมเบิงอะซอมเบิงอะ <laughs> เนี่ยเพนอยู่ไหนไม่รู้นี่ไงเพนอยู่นี่ไงเพนตี dark ไงจะอยู่ไหนอะ เอาไปสามนัดก่อนเพื่อน แล้วจากกัน ทาร้ายยิงไป จังหวะนี้ยิงได้นะครับเพราะว่าเขาเริ่มถอนกำลังไปแล้วนะครับผม ยิงฟรีสวยเพื่อนโอ้โหลากมาอย่างแจ่ม ยิงเออเอ้ยใจเย็นซาต้าซาต้ามันบินซาต้ามันบินซาต้ามันบินโอ้โหแล้วผมไม่ได้เซตเคียวไว้ด้วยแต่ไม่เป็นไรวัดใจครับผมใช้ใจสู้ใช้ใจสู้ไปกระสุนมากระสุนมากระสุนมาแล้วยิงเพนมาเรียบร้อยระเบิดครับผม อือหือซิลอย่าสู้นะนาย นายถอยเลยนายหาจังหวะนี้เลยเพื่อนเออจูกลับสวยสวยสวย เอาว่ะทุกคนสามทางแต่ว่ามันยังไม่จบเกมว่ะ เกมนี้มันยังอีกยาวไกลหรือเปล่าเนี่ย ตึงจัดจัด สกอร์ฝั่งนู้นเขาค่านำเยอะมากนะไม่มากทุกคนสองตัวนะ แต่ว่าเกมผมค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าได้มาสามทางไออาร์เลนนี่มันทำทรงนะทุกคนเนี่ยมันมันมันมีมายืนยืนด้วยนะแบบยืนแบบเอาเอาฉันสิเอาฉันสิรุมฉันสิอะไรประมาณนั้นนะแล้วมันก็จะขี่คอนะครับ ผมก็ไม่ผมก็ไม่โชว์ตัวผมมีโอกาสโดนเพนโดนลิกเตอร์ได้อะ ค่อยๆตามไปนะครับยืนแบบขอบขอบ <laughs> ยืนแบบติ๋มติ๋มนะครับผมนี่ไงเพนอยู่ข้างหลังผมไม่โชว์ตัว ฟันเข้าไปเอาจังหวะนี้ยิงได้นะครับมาดีเรียบร้อยเพนเล่นทีเผลออุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรยังไงสิยิงไปครับผมเหลือไอ้หนุ่มคนเดียวไอ้หนุ่มคนเดียวคือเอาไอ้ตัวนี้ได้คือจบไอ้เอาไอ้ตัวนี้ได้คือจบเหลือแค่สองคนนะ ก็เกิดมาแล้วยังไงอะยังไงทำไมมันแรงจังวะทุกคน <laughs> ทำไมมันแรงจังวะ <laughs> โอเคเขาเหลือแค่สองคนนะ อันเนี้ยคือช็อตที่ต้องเล่นเนียนๆให้มันจบบ้านได้อะ ผมว่าผมต้องเอาดาบดูดเลือดว่ะทุกคนไม่งั้นนะผมไม่มีเลือดเล่นแน่ โอเคเราซื้อ The Beat มานะครับ อ่าเอาเป็นก่อเกิดนะครับผมโอเคมีเลือดละเนี่ยโอ้โหดูเลือดทีละสองพัน อุ้ยเต็มหลอด จบเกมดิเพื่อนพ้องสวย อุ้ยกว่าจะจบเกมนี้โคตรจะตึงนะครับ ล้วงห้าสยองขวัญแครี่อย่ายืน <laughs> ผมเล่นยากมากเลยนะเกมที่ผมตายไปเจ็ดเลยอะแบบไม่รู้จะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับแต่ก็ ก็น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าผมก็ทำเยอะอยู่นะครับช่วยเพื่อนเยอะอยู่นะ เอ็ม วี พี ไหม อ่า pentakill นะครับผมรอบที่สามสิบหก <laughs> โอเคทำ damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ็ม วี พี ของเกมนี้นะครับผมถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ